หน่วยบริการอินทร์บุรี ออกเดินทางเยี่ยมบ้านนักเรียนในพื้นที่อำเภออินทร์บุรี สิ่งที่เราต้องเตรียมในการออกเยี่ยมบ้านทุกครั้ง คือ หน้ากากอนามัย เจลล้างมือแอลกอฮอล์ เพราะนักเรียนของเรามีร่างกายที่อ่อนแอกว่าคนปกติทั่วไป จึงสามารถรับเชื้อโรคได้ง่าย ครูและบุคลากรของเราจึงจำเป็นต้องดูแลรักษาความสะอาด เพื่อป้องกันให้นักเรียนของเรามีร่างกายที่แข็งแรง พร้อมต่อการเรียนรู้ในทุกครั้งที่ออกเยี่ยมบ้าน ในการออกให้บริการที่บ้าน ครูจัดเตรียมเอกสาร สื่อการสอนในการใช้ฝึกนักเรียนของเรา ในการฝึกเราจะฝึกตามแผนการสอนรายบุคคล เพื่อให้นักเรียนของเราได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น ควรให้ผู้ปกครองช่วยฝึกบุตรหลานของท่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สำหรับวันนี้ ครู บุคลากร หน่วยบริการอินทร์บุรี ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ